ในมหาสมุทรนี้คือท้าวองคะลมมบาทได้บูชาไฟและไปเกิดในเมืองพระอินทร์ มีเรื่องเล่าว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีที่นามชื่อว่าองคะโลมบาท คือเพราะมีขนขึ้นที่ฝ่าพระบาทจึงได้ชื่อดังกล่าวที่ว่าสร้าง แม่น้ำคงคา ได้ตรัสถามทางสวรรค์กับพวกพราหมณ์ ได้เชิญไปบูชาไฟในป่าหิมพานต์พระเจ้าพาราณสีได้โปรดได้นำแม่โคเป็นอันมากไปสู่ป่าหิมพานต์และมีอัครมเหสีไปด้วย ได้ทรงทำตามคำแนะนำของพวกพราหมณ์ นมสดที่เหลือจากพราหมณ์กินได้เทลงไว้จนไหลไปสู่แม่น้ำคงคา ส่วนที่ขังอยู่ได้กลายเป็นนมเปรี้ยวไปเกิดเป็นมหาสมุทรขึ้น พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสักการะบูชาแก่พวกพราหมณ์ และบูชาไฟด้วยเนยใสตามคัมภีร์พราหมณ์ดังนี้จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ คณะอริ t นาคราชได้นำเรื่องนี้มาแสดง จึงกล่าวต่อไปว่าเทวดาผู้ประเสริฐผู้มีฤทธิ์และยศมากเป็นผู้เป็นเสนาบดีของท้าววาสวะ ก็เพราะได้บูชาไฟด้วยวิธีดื่มน้ำโสมผู้ที่สร้างโลกนี้โลกหน้าสร้างแม่น้ำพาคีรถีสร้างเขาหิมพานต์ภูเขาวิชาย่อมเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มียศซึ่งได้เคยบูชาไฟมาแล้วทั้งนั้นภูเขาต่างๆได้แก่ภูเขากาลคีรีภูเขาหิมพานต์ภูเขาวิชาภูเขาสุทัศนะภูเขานิสัพพะภูเขากากะเวรุล้วนแต่พราหมณ์ที่บูชายัญได้สร้างขึ้น ข้าแต่พี่สุโภคะพี่รู้หรือไม่ว่าเพราะใดน้ำในมหาสมุทรจึงเค็มสุโภคะพี่ชายตอบชัดว่าไม่รู้ คณะอริ t จึงกล่าวว่าพี่ก็รู้แต่จะเบียดเบียนพวกพราหมณ์เท่านั้น พราหมณ์ผู้ทรงไสเพศผู้ทรงเวทมนต์ผู้มีตบะในโลกนี้เรียกว่าเลี้ยงชีพในทางขอ พราหมณ์นั้นได้ไปเตรียมน้ำอยู่ที่ฝั่งสมุทรน้ำในมหาสมุทรได้ซัดท่วมพราหมณ์ พราหมณ์นั้นรู้สึกโกรธจึงสาปแช่งให้น้ำในมหาสมุทรนั้นเค็ม สิ่งอันนั้นเป็นที่ตั้งแห่งการบูชาคือพวกพราหมณ์ย่อมมีอยู่ในแผ่นดินซึ่งเป็นที่อาศัยของพวกมนุษย์บ้าง ซึ่งเป็นแผ่นดินของท้าววัสวะคือสวรรค์บ้าง ในทิศตะวันออกว่างทิศตะวันตกทิศใต้ทิศเหนือล้วนแต่ทำให้รู้จักวิธีบูชาไฟทั้งสิ้น พระภูริฑัตได้ฟังถ้อยคำของกานาอาริธะขณะที่อยู่ในห้องบรรทม ก็กลัวว่านาคราชทั้งหลายที่มาฟังอยู่ จะพลอยถือผิดไปตามที่กานาอาริธานาคราชผู้น้องพูด เพราะในขณะที่มีการพูดคุยกันบรรดาเหล่าบริวารชาวนาคราชทั้งหลายประชุมอยู่ พระภูริฑัตซึ่งนอนไม่สบาย คิดว่าเราจำเป็นต้องล้างถ้อยคำของกานาอาริธะผู้น้องเสียให้ได้เพื่อประโยชน์แก่บริวารทั้งหลาย จึงลุกไปส่งน้ำประดับเครื่องทรงครบขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ โปรดให้พวกนาคกับกานาอาริธะเข้าเฝ้าและตรัสว่าดูก่อนเจ้ากานาอาริธะ เจ้าสรรเสริญสิ่งที่ไม่เป็นจริง เราจึงจะขอชี้แจงให้ฟังเพื่อให้เจ้าเข้าใจถูกต้อง ดูก่อนเจ้าอาริธะสิ่งที่เป็นกะลีของนักปราชญ์แต่เป็นของคนโง่นับถือนั้นคือไตรเพศของพวกพราหมณ์ อันไตรเพศของพวกพราหมณ์นั้นมีอาการเหมือนพยับแดด ซึ่งล่อลวงให้คนหลงเข้าใจผิด ไตรเพศนั้นไม่อาจป้องกันผู้ทำร้ายมิตรและคนผู้ทำกรรมอันหยาบช้าได้ ไฟที่พวกพราหมณ์บูชาอยู่ตลอดกาลนานนั้น ย่อมไม่อาจป้องกันคนที่ทำบาปกรรมไว้ได้ ถึงผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมาก จะเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดมาปนกับฟืนกับหญ้าทิ้งลงไปให้ไฟเผา ก็จะต้องหมดไปเสียเปล่า จะทำให้ไฟอิ่มได้เป็นไปไม่มี นมสดแปรไปได้ฉันใด ไฟก็แปรได้ฉันนั้น อันธรรมดาไฟย่อมเกิดขึ้นด้วยการกระทำของบุคคล ไม่ใช่ว่าไฟเกิดขึ้นเอง ถ้าว่าการบูชาไฟได้บุญแล้ว พวกเผาถ่าน พวกต้มเกลือ พวกทำกับข้าว พวกเผาศพก็ชื่อว่าเป็นผู้คนทำบุญเท่ากันกับพวกพราหมณ์ที่บูชาไฟทั้งนั้น ไม่มีใครในโลกที่ได้บุญด้วยการเอาของให้ไฟกิน ธรรมดาของไฟย่อมกินไม่เลือก คือไม่หมดทุกอย่างไม่เลือกว่าของดีเลวอย่างไร คนบางพวกถือว่าไฟเป็นเทวดา พวกมิลักขณะถือว่าน้ำเป็นเทวดา ทั้งสองพวกนี้เป็นความถืออันผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ธรรมดาไฟย่อมไม่มีร่างกายอินทรีย์ที่จะรู้ดีชั่วได้ คนที่บูชาไฟเพื่อทำบาปอยู่จะไปสู่สวรรค์ได้อย่างไร พวกพราหมณ์ที่คิดหาอุบายเลี้ยงชีวิต คิดโกหกหลอกลวงกันขึ้น พราหมณ์เป็นผู้ครอบงำได้ทุกอย่าง และเป็นผู้บูชาไฟทั้งนั้น พวกพรหมเป็นผู้มีอานุภาพมาก มีอำนาจมากไม่มีใครสร้าง แต่ถึงอย่างนั้นพวกพรหมก็ยังกลับมาบูชาไฟที่คนสร้างขึ้น การที่กล่าวกันอย่างนี้เป็นเรื่องเหลวไหล น่าหัวเราะ พวกพราหมณ์ได้คิดโกหกเรื่องนี้ขึ้นเพื่อให้คนอื่นบูชายัน เมื่อคิดบูชายันขึ้นแล้ว